สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ในหน่วยต้นไม้ค่ะ วันนี้เด็กๆต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับแบบฝึกหัด สาระที่ควรเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เรามาดูกันว่าคุณครูให้ทำเริ่มต้นจากหน้าที่หกเลยนะคะ ดูก่อนเริ่มต้นจากหน้าที่หกเลยคุณครูให้ทำอะไร ให้เด็กๆดูการละเล่นไทยว่าสิ่งใดภาพใดที่เล่นถูกต้อง เมื่อเล่นถูกต้องแล้วเด็กๆก็ดูตรงนี้ว่าถ้าเล่นถูกต้องเด็กๆก็จะต้องขีดอย่างนี้ ขีดเฉียงเฉียงลงในวงกลมที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาดู หน้าเจ็ดหน้าเจ็ดคือวิธีการลบเลขนะคะ เรานับจำนวนทั้งหมดได้เท่าไหร่ เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ นับได้เท่าไหร่ปุ๊บก็จะเป็นเลขตรงนี้ เสร็จแล้วนับในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเขามีลูกศรโยนทิ้งไป ก็จะมาใส่ตรงนี้ทำมีเครื่องหมายลบเรียบร้อยก็คือสิบลบสี่ส่วนที่เราจะเอามาตอบตรงนี้ก็คือนับจำนวนที่ไม่ได้วงกลมสีแดง นับแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกปุ๊บเด็กๆก็เขียนเลขหกเลยทำเหมือนกันทุกข้ออย่างนี้นะคะ ให้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยลองอสอนเด็กๆดูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าแปด คุณครูมีรูปสี่เหลี่ยมกับรูปวงกลมให้เด็กๆดู ว่าจำนวนภาพที่ครูกำหนดให้ ภาพใดเป็นภาพวงกลม ภาพวงกลมเด็กๆจะต้องกากบาททับภาพวงกลม ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเด็กๆจะต้องขีดเฉียงเฉียงลงไปใต้ภาพนะคะ ต่อไปเรามาดู หน้าเก้า นะคะเขากำหนดว่ามีไม้ทำจากไม้ทำจากพลาสติก เรามาดูว่าสิ่งใดที่ทำจากไม้ ที่ทำจากไม้ให้เด็กๆขีดเฉียงเฉียง สิ่งใดที่ทำจากพลาสติกให้เด็กๆกากบาททับนะคะ เด็กๆมองเลยค่ะตรงนี้เลยนะคะ มองดูว่าตรงไหนเป็นพลาสติกตรงไหนเป็นกากบาท แล้วคำสั่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้ปกครองช่วยอ่านให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ What is this? นี่คืออะไร This is a book ครูเติมให้เป็น a book book ก็ดู book แปลว่าหนังสือหรือสมุดนะคะ เด็กๆก็โยงไปหาภาพที่เด็กกำลังถือสมุดอยู่หรือหนังสืออ่านอยู่ pencil pencil แปลว่าดินสอ โยงไปหาเด็กกำลังเขียนหนังสือ และสุดท้าย chair โยงไปหาเด็กกำลังนั่งเก้าอี้นะคะ ต่อไปเป็นหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบเอ็ดให้ผสมคำสระโออยู่หน้าตลอดเลยนะคะตอโอโตจริงๆแล้วก็เขียนตอเต่าบวกสระโอจะโออยู่หลังไม่ถูกค่ะ เขาแค่ให้เราเอามาสะกดคำเด็กๆจะมาเขียนแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเขียนตอโอโตสระโออยู่หน้านะคะ บอโอโบ งอองอสออสอค่ะ ต่อไปหน้าต่อไปค่ะเป็นหน้าสิบสอง ครูกำหนดภาพให้หนึ่ง สอง สาม สี่กำหนดภาพแรกคือดินสอวิธีการเก็บรักษาไว้ได้นาน เด็กๆจะทำอย่างไรครูจะบอกตัวอย่างตัวอันแรกเลยนะคะช่องแรกเลยนะคะ อ่ะอันนี้ใส่เมื่อใช้เสร็จแล้วใส่แก้วหรือใส่ภาชนะอะไรไว้ให้เรียบร้อยหรือเมื่อใช้เสร็จแล้วเอาไปวางไว้ตรงอ่างล้างหน้า หรือเมื่อใช้เสร็จแล้ววางทิ้งไว้บนเก้าอี้บนโต๊ะเด็กๆดูความเหมาะสมอะไรที่ถูกต้องให้ขีดนะคะขีดด้านข้างไม่ใช่กากบาทนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปมาดูหน้าสิบสามหน้าสิบสาม สะกดคำค่ะ นะคะสะกดคำเด็กๆอย่าลืมลากเส้นด้วยนะคะ อ่ะสะกดคำทอเออเธอทีนี้จะมีสระเออมีสระเอกับออ่างเขาเรียกว่าสระเออเด็กๆก็ต้องเอาพยัญชนะไปใส่ตรงกลางเป็นทอเออเธอ จอเออเจอ เหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะคือเอาพยัญชนะที่กำหนดให้เนี่ยไปใส่ตรงกลางที่เราขีดไว้นะเด็กๆไม่ต้องขีดนะลบขีดออกนะคะไม่ต้องใส่ขีดเลยแล้วก็เอาพยัญชนะไปใส่นะคะเด็กๆทำได้ไหมคะไม่ยากนะคะ ไม่ต้องระบายสีเพราะว่ามีสีมีสันเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าเด็กๆ